สวัสดีคอบอลทุกท่านครับ Sir'Paak กระชากข่าวเด็ดนะครับ คลิปนี้มาพูดถึงดีลการย้ายทีมของบุนเดสลีกาเยอรมนีอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับ ล่าสุดมีข่าวว่าปิดดีลคว้าตัวลีรอยซาเน่จากแมนซิตี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดของข่าวก็เช่นเคยนะครับ ฝากคอบอลทุกท่านลงไปติดตามผู้สนับสนุนเราที่ First Comment สามารถทักทายเข้าไปพูดคุยกันก่อนได้นะครับ กลับมาที่ลีรอยซาเน่ครับปีกจรวดของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดสื่อยักษ์ใหญ่ของเยอรมันอย่างบิลนะครับบอกว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกตกลงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แล้วที่จะคว้าตัวลีรอยซาเน่มาร่วมทัพหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับโดยยอดทีมถิ่นอ l ลิอันซ์อารีนาอย่างบาเยิร์นมิวนิกเองก็มีข่าวพัวพันกับลีรอยซาเน่มาได้สักพักหนึ่งแล้วเรียกได้ว่าเป็นปีๆกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถปิดดีลกันได้สักทีว่ากันว่าเสือใต้อยากได้ลีรอยซาเน่มาเป็นตัวตายตัวแทนของริเบรี่กับอาร์เยนร็อบเบนตั้งแต่ช่วงที่เขาจะอำลาทีมแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถปิดดีลได้สำเร็จมาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับบิลครับสื่อยักษ์ใหญ่ของเยอรมันระบุว่าทั้งสองทีมตกลงในการคว้าตัวลีรอยซาเน่ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยบิลระบุว่านะครับค่าตัวของลีรอยซาเน่ในเบื้องต้นนะครับที่บาเยิร์นมิวนิกจะต้องจ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้คือ 49 ล้านยูโรนะครับถือว่าไม่แพงนะครับเมื่อเทียบกับฟอร์มการเล่นของนักเตะในช่วงก่อนมีอาการบาดเจ็บนะแล้วก็ผลงานโดยรวมของตัวนักเตะเองแล้วก็การซื้อขายในยุคสมัยนี้ถือว่าไม่แพงนะครับราคา 49 ล้านยูโรแล้วก็บวกโบนัสเพิ่มเติมอีกนะครับ 11 ล้านยูโรซึ่งโบนัสดังกล่าวก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของนักเตะนะครับว่าจะสามารถประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนกับทีมสามารถพาทีมคว้าแชมป์อะไรได้บ้างอันนี้ก็อยู่ในเงื่อนไขที่จะได้โบนัส 11 ล้านยูโรนะครับรวมๆแล้วดีลนี้ถ้ารวมกันทั้งค่าตัวแล้วก็โบนัสนะครับจะอยู่ที่ 60 ล้านยูโรแต่ว่าค่าตัวขั้นต้นนั้นอยู่ที่ 49 ล้านยูโรก่อนนะครับ นี่ก็คือค่าตัวของลีรอยซาเน่ที่บิลบอกว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกตกลงจ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยซาเน่เองก็เคยค้าแข้งในบุนเดสลีกาเยอรมนีมาแล้วนะครับกับทางด้านของชาลเก้ 04 แล้วก็ย้ายไปร่วมทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซัมเมอร์ปี 2016 นะครับลงเล่นให้กับยอดทีมถิ่นเอติฮัดสเตเดียมไปทั้งสิ้น 135 นัดนะครับกดไปทั้งสิ้น 39 ประตูนะก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยสำหรับลีรอยซาเน่นะครับทั้งเรื่องของการซันโวประตูนะครับการถวายพานให้เพื่อนนะครับความเร็วของเจ้าตัวเชื่อได้ว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไม่เป็นสองรองใครเช่นเดียวกันนะครับและการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเสียลีรอยซาเน่ไปแล้วก็จะเสียดาบิดซินบาอีกนะครับที่จะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ว่ากันว่าครับรายงานข่าวบอกว่าแมนซิตี้สนใจจะคว้าแจ็คกีริชนะครับซึ่งแจ็คกีริชเองก็เป็นเป้าหมายการเสริมทัพของเพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับมีข่าวพัวพันกันมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้เสียกันสักทีนะครับสุดท้ายแล้วบอกว่าแมนซิตี้นะครับสนใจจะคว้าแจ็คกีริชมาด้วยนะครับมาอยู่กับทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้ถึงแม้ว่าตัวกีริชเองจะเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับแต่ว่าก็คงจะสามารถขยับมาเล่นตำแหน่งปีกได้เช่นเดียวกันนะครับว่ากันว่าจะดึงมาแทนซินบาแล้วก็ซาเน่นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ดีลแรกนะดีลของซาเน่กับบาเยิร์นมิวนิกผมให้เปอร์เซ็นต์การย้ายทีมอยู่ที่ประมาณนะครับ 70% ขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้บิลนะครับคือสื่อแรกที่ออกมาตีข่าวว่าติโมแวร์เนอร์ครับกองหน้าของแอร์แบร์ซิกจะตกลงย้ายไปเล่นให้กับเชลซีนะครับนั่นก็เป็นทางการแล้วนะครับเพราะว่าเชลซีได้ประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยว่าได้ทำการคว้าตัวติโมแวร์เนอร์ได้เรียบร้อยนะครับนี่คือสื่อแรกที่ออกมาตีข่าวนี้แล้วก็ล่าสุดก็คือออกมาตีข่าวของลีรอยซาเน่ว่าตกลงไปซบเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกได้แล้วนะครับอันนี้ผมให้เปอร์เซ็นต์ 70% เลยในการย้ายทีมที่จะเกิดขึ้นจริงนะครับส่วนดีลหลังอย่างแจ็คกิริชอันนี้ไม่ขอให้เปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่มีสื่อที่น่าเชื่อถือมากพอสมควรที่จะเชื่อถือได้นะครับขอบคุณทุกท่านมีความคิดอย่างไรก็สามารถเลื่อนลงไปคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะครับดีลไหนจะเกิดขึ้นบ้างนะครับอยากให้ใครย้ายไปที่ไหนก็พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่องเซอร์ภาคเช่นเดิมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ